รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
Japan Japan
King Kong, King Kong.
อะไรล่ะกีฬาค่ะสปอร์ต
No, Godzilla, Godzilla.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการสายฝอออนทัวร์
โจ
วันนี้เรายังอยู่กับชิมมี
ทีมเหมือนเดิ่ ม
โอ้ย
ทีม today อ่ะมี
Mm.
Wedding
wedding ceremony
Okay,
It is for yeah
it's good. First time for me. I think it's
It's a culture in Thailand.
okay. I think it's very nice.
You can eat, you can dance, you can everything in this festival.
ใช่หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเราพาทีมเนี่ยไปเที่ยวธรรมชาติไปน้ำตกแล้วก็
You can drink.
EP เนี้ยมีทีมงานของเราแต่งงาน
ก็คือหมุดหมายที่เราเดินทางมาที่หนองคายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปม่วนงานแต่งกันจ้า เจ้าสาวพร้อมไหม
ย้ายเจ้าสาวอยู่นู้น
อ้าวเหรอ
สายฝอออนทัวร์สัปดาห์นี้ ปิงปองและนินิว พาทีมมาร่วมงานแต่งของทีมงานกันถึงที่จังหวัดหนองคาย บรรยากาศจะม่วนซื่นขนาดไหน อ้าว ไปชมกันเลยจ้า
นี้เจ้าบ่าวเต้นน้อยมาก เต้นแค่10%เต้นแค่นี้ เข้าห้องหอไม่ได้แน่นอนเต้นแค่นี้
แล้วเป็นคนเขินๆ
นี่แหละขอเต้นแบบเต้น100%นะคะแบบ
ไม่กล้าเต้นเท่าไหร่หรอกค่ะ
หนึ่งสองสามไปบ้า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 
ม่วนซื่นสุดๆ สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอ ก็ปล่อยให้คู่บ่าวสาว เขาเข้าพิธีมงคลสมรส ตามประเพณีพื้นบ้านไทยอีสานกันต่อ ส่วนปิงปอง นินิว และทีมก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆ รออยู่อีกเพียบจ้า ว่าแล้วก็ตามไปเลยดีกว่า
นี่เลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะเราก็พาทีมมาอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย
ก็เพราะว่าถ้าใครมาหนองคายเนี่ย ก็ต้องมาเดินเลาะแม่น้ำโขง มันจะมีร้านคาเฟ่ตลาดอะไรอยู่เลาะแม่น้ำโขงตรงเนี้ย ยาวไปตลอดทางเลย
เป็นย่านช้อปปิ้งย่านช้อปปิ้ง
ใช่ แต่ที่เราจะไปมีอยู่ร้านหนึ่ง เนื่องจากตรงนี้เป็นสัญชาติที่รวมกันหลายหลากก็คือทั้งไทยฝั่งตรงข้ามเป็นลาวเลยไปอีก1,000 กิโลเป็นเวียดนาม
เวียดนาม
ก็เลยจะมีร้านที่เราจะพาที่ไปวันนี้
ใช่
กาเฟเวียด กินกาแฟแล้วก็กินอาหารเวียดนามไปด้วย
ใช่
ไปเลยไหม
ไป
อร่อยไป
ไปโอเค
ไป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 ด้วย
ไป ไปไป
ไปส่งหน่อยจ้า
ผู้บ่าว ไปจ้า ไปเลย
แล้วส่งรถคือเป็นอย่างนี้แล้วนะ
ร้านกาแฟเวียด นับเป็นร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่งในตลาดท่าเสด็จ ที่นักท่องเที่ยวมาจังหวัดหนองคาย เป็นต้องมาลิ้มลองความอร่อย เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่กาแฟเหมือนชื่อร้านเท่านั้น บรรยากาศโดยรอบร้านยังตกแต่งเป็นสไตล์เวียดนามนั่งเล่นได้ชิลๆมองเห็นวิวแม่น้ำโขงจากในร้าน แถมอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายเมนู และที่สำคัญเป็นอาหารเวียดนามแบบต้นตำรับจ้า รับรองได้ว่าอร่อยไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน
แล้วอาหารตอนนี้ก็มาแล้วแล้วก็มาพร้อมกับพี่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ผู้จัดการร้านสวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้
ะ
ใช่ครับ
อาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันบ้างคะพี่หนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่ามาถึงร้านเราครับร้านกาแฟเวียดก็ต้องมี story ความเป็นเวียดนามครับ
ยังไงบ้าง
เริ่มจากจานนี้ครับจะเป็นเมี่ยงหมูกรอบครับเป็น signature ของชาวเวียดนามครับ
เหรอ
แล้วก็ไข่เจียวไซง่อนครับอันนี้แกงมะเขือเทศครับ
อันนี้เลยอย่างงู้น
ส้มตำราชวงศ์เหงียนครับ
ส้มตำราชวงศ์อะไร
เหงียน
และอันตรงหน้าหนูนี่น่ากินมากเลย
อันนี้ข้าวจี่ยวนครับ
ฮะ
หรือขนมปังหน้าหมูครับ
อ๋อ
อ๋อแต่คือเหมือนเป็นข้าวจี่ยวนแต่ว่า
ใช่ ใช่
แล้วขนมปังบาเก็ตใช่ไหม
เขาใช้ขนม บาแก๊ส
ใช่ใช่บาแกส
อ๋อ
อันนี้จะน่าจะเป็นหัวปลีป่ะคะ
ใช่หัวปีครับ
แล้วเอามาทำอะไรคะนี่
ยำครับเป็นอาหารของชาวเวียดนามครับ
อ่ะตรงหน้านี้เลยอันนี้
อันนี้ลาบปลาน้ำโขงครับก็คือปลาคังฮะ และ
แล้วอันนี้
อ่ะอันนั้นอะไร
นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือขนมปังปาเต้ครับ
อ่ะอันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้จะเป็นตับบดครับตาม
อ๋อแล้วอันนี้อะไรอะครับพี่อันนี้เป็นเหมือนหูหมูเลยใช่ไหมอะ
อันนี้ ตัวนี้จะเป็นหมูหิมะครับหรือของชาวเวียดนามก็คือจะเป็นหมูหนาวอะครับใช้ตัวหนังหมูมานึ่งกับเนื้อหมูครับแล้วก็มีส่วนของหูหมูกระดูกอ่อนบางๆครับ
ชอบเป็นคนชอบกิน
ใช่แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้อร่อย
ได้เวลาแล้วนะคะ
เวลาที่พวกเรารอคอย
น่ากินเลยค่ะพี่หนึ่ง
เราจะลุยเลยครับ
แต่กินไม่เป็นค่ะวิธีกินมันต้องยังไงอะคะอย่างเช่นนั้นเลยมันต้องทำยังไง
นะ อันนี้เนาะ
มันคือซอสอะไรคะเหมือนซอสหมูแดงเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นซอสตัวมะเขือเทศกับซอสพริกผสมกันครับแล้วก็มีเครื่องเทศอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
ทีม for you
โอ้โห
For you first. You
ผัก
50-50 with me. Yes. Are you one time? Yes. งวบ เป็นตาแสบบอ แสบบอ
บอก
แสบ แสบทีมว่าแสบ
เออ เออ ส่วนอันนี้อะคะอันนี้
อันนี้จะเป็นเมี่ยงหมูกรอบครับ
อ๋อ
ก็จะ
วิธีการทานยังไงคะ
ขออนุญาต นะครับเดี๋ยวใช้มือนะครับ
ได้เลยค่ะ
อาหารเวียดนามนี่เขาจะเน้นใส่ผักนะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่
คนเวียดนามเขาก็เลยแบบผิวพรรณเอยอะไรเอย
ผิวพรรณดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยครับ
พอพี่หนึ่งมานั่งปุ๊บผิวพรรณของพวกเราก็คือหยาบกร้านไปเลย
เศร้าเลยอ่ะแต่กินแล้วก็กลายผิวพรรณดี
พอไม่กินผักเลย
อันต่อไปเลยดีกว่า
อันต่อไปครับตรงนี้ครับ
ซุปมะเขือเทศ
ใช่
Tomato and pork
เมนูนี้นี่ผิวพรรณจะดีนะ
มะเขือเทศอร่อย
มันก็คล้ายๆแกงอ่อมแต่มีความ เปรี้ยวๆแบบนัวๆอร่อยอร่อย
พิมพ์ this is a very good นะ spicy little bit
ครับ
ปลาคังนี้เขาจะมีข้อดีตรงไหนอะครับพี่หนึ่ง
จริงๆเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดครับแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นแล้วตัวเขาจะใหญ่จะได้เนื้อปริมาณมากหน่อย แล้วก็จะไม่ค่อยมีก้างชิ้นเล็กๆ
อันนี้มา
ชอบเมนูนี้ต้องลองนี้
อันนี้ดูแบบเป็นกรรมวิธีที่เยอะมากเลยอ่ะ
ใช้เนื้อหมูเลยครับกับหนังหมูแล้วก็หูหมูครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ห่อด้วยใบตองครับแล้วก็ไปนึ่ง
ใสๆนี่มันคืออะไรอะคะ
คือตัวหนังที่มันละลายแล้ว
อ๋อมัน
อ่า
เป็นคล้ายๆกับเจลาตินแต่เป็นของมันเลย
ใช่ใช่
จิ้มจิ้ม
ไม่ ได้ใส่วุ้น
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ผงวุ้นหรืออะไรเนี่ย หึ อ่ะในนี้ก็มีใช่
texture แบบเด้งสู้ฟันแล้วก็มีหลายอย่างอยู่เนี้ยเหมือนจะหอมรมควันแบบเบคอนด้วยนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆเนื้อแฮม
เนาะ
ต่อไปก็จะเป็นร้านของเมนูไข่เจียวไส้งอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะเหมือนไข่เจียวตึกอ่ะ
อะไร feel นั้น
อ่าไข่เจียวตึก
แต่ มีวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูมันก็จะทำให้แบบแน่นอะเนื้อมันแน่นอะอร่อย
สำหรับมะละกอครับเราใช้มะละกอฝานเป็นเส้นใหญ่ๆครับตำคู่กับตัวแคบหมูแล้วก็ตัวถั่วลิสงครับตัวนี้จะให้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กว่าครับ
ทุกท่าน This is a dessert
โอ้
ดูความตกแต่งข้าวเหนียวมะม่วงจ้าแต่ตกแต่งแบบไม่กล้ากินน่ะตอนนี้
วิธีการกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ถูกต้องอ่ะราดกะทิบนข้าวหรือราดกะทิที่มะม่วง
ถ้าสำหรับผมนะผมชอบราดบนมะม่วงผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมทั้งคำดีครับแต่ถ้าราดบนข้าวผมรู้สึกว่าข้าวมันจะเละไปหน่อย
อ่า ปิงปองอ่ะ
กูทำอย่างนี้นะ ข้าวมะม่วงกะทิแล้วคลุก
ลาด
ทิมเคยกินไหมข้าวเหนียวมะม่วงอันเนี้ย
โจ๊กอ่ะ
ชอบ
ชอบเหรออ่ะถ้าชอบก็
ครับ
กินจ้า
ชิมเลยมาโอ้ยทีมบริการน่ารักมากเลยอ่ะ thank you
เราพยายามใช้ข้าวเหนียวใหม่อะครับมันจะมีความหอมและความ
ดอกไม้สีทองค่ะ
อร่อย
นุ่ม
ใช่
ใช่มันจะมีความหอมและความนุ่มมากกว่าข้าวเหนียวแบบที่แบบนานแล้วอย่างเงี้ยที่นี่เป็นร้านกาแฟเวียดครับถ้าจะ
แล้วแบบ
ค่ะ
ขาดกาแฟเวียดนามก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวกาแฟครับของเวียดนามเองมันมีความเป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นตัวกาแฟเขาครับก็จะเป็นคั่วพร้อมข้าวแล้วก็ถั่วและมีน้ำมันหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะใส่ที่กรองกาแฟของเขาเองแบบนี้ครับ แล้วก็จะใช้น้ำร้อนไหลผ่านตัวกาแฟแล้วก็สกัดออกมาเป็นกาแฟครับ
ไหนลองสิ
ก็จะรอประมาณ 1-2 นาทีรอให้น้ำเขาไหลลงมา
นางก็จะ drop ลงมาใช่ไหม
ใช่ กาแฟได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราลองชิมดูครับผมแนะนำว่าลองชิมเป็นกาแฟดำดูก่อนให้ชิมลองดู
อ่ะให้ทีมเลย
Original taste
Very strong.
หอม ไหม
Bitter, bitter. It smells very strong, very good. Latte.
เย้
เพิ่มนมข้นหวานเข้าไปอีกนิดนึงครับ จริงๆแล้วแต่ความชอบความหวานนะครับเพิ่มเข้าไปแล้วเขาจะได้กลิ่นที่แบบหอมมากยิ่งขึ้นครับ
Lighter, lighter.
เออ
Easier to drink like this.
นะ
กินง่าย
You want to drink also?
กลิ่นมัน จะมันหอมมาก
But it's very strong. It's strong.
มันจะหอมมากมันจะเหมือนคาราเมล same ไรคาราเมล
Yeah, same as caramel.
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะที่พามากินกาแฟแล้วก็อาหารเวียดนามแบบสุดปังแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อาหารที่นี่อร่อยแต่ราคาไม่ได้แพงนะคะ
ใช่
มากินกันได้อ่ะพี่หนึ่งฝากร้านเลยค่ะ
ครับสำหรับร้านกาแฟเวียดครับอยู่ในตลาดท่าเสด็จครับเทศบาลเมืองหนองคายครับก็ตรงมาที่ตลาดเลยเราอยู่ใจกลางตลาดเลยครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาจองก่อนก็ได้นะครับ 0858242356 ครับ
เราอิ่มแล้วเราก็ต้องไปเดินตลาดกันต่อไหมเพราะอากาศมันดีมาก
Shopping time.
ไปกันจ้ะ
เรียกได้ว่าข้าวหวานครบจบในที่เดียว แถมกาแฟเวียดนามก็กลิ่นหอมหอม รสชาติเข้มข้นโดนใจทิมเป็นที่สุด ใครที่ชื่นชอบกาแฟ recommend กันตรงนี้เลย ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ส่วนอาหารเวียดนามก็อร่อยไม่เป็นสองรองใครเพราะเป็นต้นฉบับต้นตำรับจากเวียดนามมาเอง อร่อยสุดๆจ้า ส่วนช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่ตลาดท่าเสด็จนะ แต่ไม่ได้มาช็อป ชิลสวยๆแน่นอนเพราะมีเกมสนุกๆ รอปิงปอง นินิว และทีมอยู่ห้ามพลาดจ้า
สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เรียกได้ว่าตลาดท่าเสด็จเป็นแหล่งรวมสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้ มีสินค้าให้เลือกซื้อ เลือกหากันแทบจะทุกประเภท แต่ก่อนที่สาวๆและทีมจะไปเดินช้อปปิ้งกัน ไปถามผู้รู้กันสักหน่อย ว่าที่นี่เขามีที่มาที่ไปกันยังไง ถึงได้เป็นตลาดที่นิยมกันจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
หนูอยากทราบแบบประวัติที่มาที่ไปของตลาดเนี้ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เดิมนะฮะชุมชนสองฝั่งลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยจะใช้คำว่าตลาดท่าเรือ
อื
นะฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยคนไทยคนลาวพี่น้องหนองคายเวียงจันทร์เนี่ยข้าม
ม
ไปมาหาสู่กันเนี่ยก็จะต้องใช้เรือ
ค่ะ
นะฮะตรงนี้จะเป็นท่าเรือจบจนเมื่อปี 2498 ตอนนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่เมืองหนองคายแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับพร้อมสมเด็จพระราชินีนาถนะฮะท่านเสด็จนั่งเรือแล้วมาขึ้นที่นี่ เพื่อมาเยี่ยมพี่น้องเมืองหนองคาย
อ๋อ อ่า
นะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็เปลี่ยนเป็นตลาดท่าเสด็จครับ
อ๋อ
แม่ค้าแม่ขายก็มาขายของขายกับข้าวขายอะไรกันตรงนี้
ใช่ครับ
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะขอพาสายฝอของหนูเนี่ยไปเดินเล่นเลยแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากนะคะขอบพระคุณ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
มาก
ยินดี
นะคะ
ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพวกเราสามคนได้เวลาช้อปปิ้งแล้วไปช้อปปิ้งอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินกันเถอะจ้า
ไป
เดินช้อปปิ้งกันเฉยๆ มันจะชิลเกินไปซะหน่อยละจริงไหม ทีมงานเลยอยากให้มีเงินไปช้อปปิ้งกันสนุกๆ แต่ต้องเล่นเกมใบ้คำกันซะก่อน กติกามีอยู่ว่า ทิมจะเป็นคนถือป้ายที่มี keyword และให้ปิงปอง นินิวใบ้คำให้ทิมตอบให้ถูกมากที่สุด ซึ่งผู้ชนะจะได้เงินไปช้อปปิ้งขำๆ500 บาท ส่วนผู้แพ้นะหรอ ดูแลตัวเองแล้วกันนะจ๊ะ
สามเริ่ม
Drive.
Driving? Fast and Furious.
Yeah. Yes.
<laughs> Spider-Man.
Yes.
<laughs>
Very strong, not a girl.
Hulk, Hulk.
Like a robot.
Iron Man.
Yes.
What is it?
Next.
<laughs> More, more, more.
อะไรอ่ะเนี่ยไม่ เคยดูอ่ะ
What's that?
Next, next.
อะไร อะไรนี่คือไม่ใช่ว่าเรื่องอะไรนะอ่านไม่ออกค่ะ
Oh my god.
Like, try.
แต่ละอันอะยากกว่า Next.
And then
กูตอบได้หมดเลยนะอันเนี้ย
Every night.
Titanic. <laughs>
Like a tiger.
Tiger, what tiger?
Not
Pink
white.
Huh?
Panther Pink Panther
Not white.
Ah, Black Panther.
Yes.
<laughs>
ทั้งหมด1นาทีกับทั้งหมดที่ตอบได้คือ 5ข้อค่ะ
ใคร เป็นคนหาชื่อหนังมากูถามหน่อยเหอะ กี่คะแนนอะ
Five, five.
โอ้ย
มีแต่ข้อง่ายๆค่ะนินิว
ไป
โอ้ same same me
Oh,
in the Japan Japan
King Kong, King Kong.
อะไรล่ะกีฬาค่ะสปอร์ต
No, Godzilla, Godzilla. <laughs> Milo, I don't know.
โอ้ย train
<laughs>
อ๋อ yes yes ribbon บอล
Sailor Moon, Sailor Moon.
เซรามูนอะไรล่ะ
What?
In the for exercise and the
Gymnastics.
yes
Okay.
In the Thailand is the same same football 1 2 3
Ah, with the foot. I don't know the name.
yes
I don't know the name.
โอ้ย you want your name มันก็เทสสิ
<laughs>
อะไรอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกอีกดีกว่าไม่ออก Ah yes it's a ตองติดถอยตองติดถอย you know
I don't know.
It's a have a
Pool, pool, pool ball, pool, pool.
same same pool same same pool
Snooker.
yeah yeah ธงชัยใจดี
Volleyball, volleyball.
ส่งไปวัน
No, no.
ล่ะนี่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  when you
Golf, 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 golf.
yeah same same กอล์ฟ plus a football
Hockey. Yeah, okay.
yes yes
Tennis.
Yes yes นี่
Swimming.
Oh my god Japan Japan
Sumo.
โอ้
<laughs>
yes ใครนะที่ต้องว่ายแม่น้ำโขง ไปฝั่งลาว
ก็มุงมันง่ายอะหมวดอะหน้าไม่อยากรู้กีฬาคิงคองอะว่ามันยังไงนะ
So,
กูง่วงไหมกีฬาคิงคองคือไง
ยังไง ยังไงนะ
มึงกีฬาประเภทคิงคอง
แล้วคิงคองไม่ใช่ปุ๊บก็อดซิลล่า
จบเกม ปิงปองเป็นผู้ชนะจ้า รับเงินรางวัลจากทีมงานไปช้อปปิ้งเลย 500 บาท ส่วนนินิว ทีมงานก็ไม่ได้ใจร้ายนะ เอาไปเลย 300 บาท ช่วงหน้าเงินรางวัลที่ให้ไป ไม่ได้ให้ไปช้อปปิ้งกันเฉยๆนะ เพราะเรามีเกมที่ 2 ให้เล่นสนุกกันต่อ แต่ทีมงานจะให้ปิงปองและนินิวไปทำอะไร ช่วงหน้าลุ้นกันจ้า
สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
ช่วงที่แล้วเราได้ผู้ชนะจากเกมคำใบ้ไปแล้วนั่นก็คือ ปิงปอง ได้รับเงินรางวัลไป 500 บาท ส่วนนินิวได้รางวัลปลอบใจไป 300 บาทจ้า และนี่คือเกมที่ 2 ของเรา ให้นำเงินรางวัลที่ได้จากเกมแรก ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า และเครื่องประดับในตลาด เพื่อมาเดินมินิแฟชั่นโชว์ present ความเป็นสาวอีสาน โดยให้ทีมเป็นผู้ตัดสิน ใครเป็นผู้ชนะได้รับมงกุฎและสายสะพายจากสายฝอออนทัวร์กลับบ้านสวยๆ แบบนางงามไปเลยจ้า
ถือ Met Gala ด้วยหรือเปล่า ถือ Met Gala แม่หนูขอยืมอันนี้ด้วยเดี๋ยวหนูเอามาคืนได้ไหม
หนูเอาผ้าขาวม้าดีกว่าแม่สองผืนนะคะแม่ขอบคุณนะคะ
คือพ่อขับรถจากเนี่ยไปตรงกองถ่ายให้หนูได้ไหมคะ
มึงมาเต็มหมา มึงมาเต็ม
มึงมาเต็มเหรอ แต่งตัวอะไรอ่ะไม่มีนัยยะสำคัญ คนอย่างกูไม่ได้มาแค่นี้หรอก
เออ
มาทั้งทีมากับลูกกูด้วย
เออ เออ
บอกเลยว่ามีหลายหน้า
อินโดนีเซียเหรอเออ
อินโดนีเซีย กูบอกเลย กูไม่ยอมมึงหรอก มาเตรียมหา
อ่ะเรามาบอกคอนเซปต์นิดนึงว่าวันนี้ของเราอ่ะเป็นอะไรบ้างของเราก็จะเป็นคอนเซปต์สาวหนองคายไปทำบุญก็แบบถือแบบกฐินอะไรอย่างเงี้ยไปแบบเลี้ยรายไปทำบุญที่วัด
เพราะว่าเริ่มจะหมดบุญ
ใช
ก็เลยต้องเติมบุญหน่อย
่ แล้วนี่งบวันนี้ของเราก็จะมีค่าของมา50 บาทนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ50 บาทเป็น100 บาทแล้วก็อันนี้คุณแม่ให้ยืมมาเพราะว่าสงสารสมเพช
สมเพศ
สังเวช สร้อยด้วยสร้อยด้วยค่ะ
คือคอนเซ็ปต์ของน้องปิ๊กปองนะคะมาในลุคของสาวผ้าซิ่นที่เป็นสาวไทยอยู่ริมแม่น้ำโขงผ้านี้เนี่ยเป็นผ้าลายขีดเป็นผ้าพื้นเมืองประจำจังหวัดหนองคายนะคะนำมาผูกมาทอให้ดู
อ่า
elegant นะคะแล้วก็มีน้องคนนี้นะคะเป็นตัวแทนของสาวสองฝั่งค่ะ
ราคาด้วยค่ะขอทราบราคานิดนึงเลยหรือเปล่า
ผ้านี้ผืนละ100 บาทผ้าคาดนี้เป็นผ้าซิ่นที่คุณแม่อาจจะใส่ผ้าไปทำบุญราคา100
อ่า
บาททั้งหมด
อ่า
300 บาทค่ะส่วนน้อง
อ่า น้องชามี่น้องชามี่
แมดส่วนน้องแมดเนี้ยน้องแมดเต็นนี่ก็คือเป็นเหมือนกับสาวสองฝั่งก็คือว่าฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งไทยก็ได้หรือฝั่งหนึ่งจะเป็นน้อง ฝั่งลาวก็ได้ สองฝั่งกับลุคนี้ในราคา300 บาทแล้วก็มีให้ทิปคุณพ่อที่ขับรถตุ๊กๆอีก100 บาทเพื่อให้เงินนั้นกระจายสู่รายได้
เดี๋ยวเพื่อการเปิดตัวมึงเนี่ยนะโอ้โห
เปิดตัวใช่
งบมึงเหลือเฟือมากงบกูเนี่ยคือแบบว่า
โทษนะคะ400 บาทยังเหลือนะคะตรงนี้ก็ ใครชนะ คอร์รัปชันด้วยตรงนี้
คอร์รัปชัน
ไม่ได้ครับ
เงินซื้อตัวคุณไม่ได้เหรอชิน
And the winner, Pinu!
แล้วมิสสายฝอออนทัวร์ครั้งที่หนึ่งก็คือ นินิว
เห็นไหมล่ะคะฟ้าดินไม่อาจเป็นใจที่เขาจะได้สวมมงกุฎและมงกุฎไม่ควรจะเป็นของของเขาค่ะ
เดี๋ยวกูยังไม่ได้ใส่
สวัสดีค่ะ
No!
ไม่รั
You cannot do this!
ก
ถึงเวลา shopping time แล้วที่จะไปเอ้ยมึงไม่พูดหรอโมโหหรอ เออโมโห ทำไม ตำรวจคนบ้า
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในตลาดกันแบบชุดนี้เลย
จากลาว
ได้แต่แม่อย่าลืมดูรายการหนูนะ สายฝอออนทัวร์คุณแม่พูดสิ
สายฝอออนทัวร์
Very fun day. Thank you so much.
Thank you. Next time I hope to meet you นะ
Thank you you too.
วันนี้นะคะ สายฝอออนทัวร์ก็ต้องขอบคุณด้วยอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง GMM 25 เวลา 4:45 ค่ะ
หรือถ้าใครอยากจะดูย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel นะคะ สายฝอออนทัวร์ Facebook สายฝอออนทัวร์นะคะ แล้วก็ Instagram สายฝอออนทัวร์หรือว่าจะไปดูแบบคลิปสั้นๆ ที่เราไม่ได้on air ในรายการนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ TikTok สายฝอออนทัวร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับ EP นี้ด้วยนะคะ GOFX Trading Center นะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับด้านการลงทุนนะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะฮะหรือถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า โอ้ยพี่แถวบ้านหนูมันปัวมากอยากเจอพี่ๆมาเที่ยวหน่อย ก็คอมเมนต์มาในทุกช่องทางนะ ทางเราจะอ่านคอมเมนต์เอาเมนต์แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นไปได้อะเราอาจจะได้เจอกันไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ วันนี้สายฝอออนทัวร์ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทีมด้วยนะคะ
โดยจะโดย
เพื่อนๆ สามารถติดตามรายการย้อนหลัง และเบื้องหลังฮาๆแบบนี้กันได้ที่แฟนเพจ Facebook สายฝอออนทัวร์รวมถึงช่องทางอื่นๆทั้ง IG TikTok และรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สายฝอออนทัวร์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า